กรณีการ พิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี หกสี่ นะครับที่จะมีขึ้นในวันช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นนะครับ รัฐบาลเตรียมความพร้อมนะครับและก็เตรียมการไว้อย่างดีนะครับและก็ มั่นใจว่าสามารถที่จะชี้แจงทำความเข้าใจกับสภาได้อย่างแน่นอนนะครับ การจัดทำงบประมาณก็อยู่บนความถูกต้องและชอบธรรมนะครับเน้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนและประเทศชาตินะครับ ดังนั้นนะครับผมเชื่อว่าร่างพรบงบประมาณปี หกสี่ นะครับจะได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนอย่างแน่นอนนะครับส่วนกรณีที่นายจิรายุห่วงทรัพย์นะครับสสกทมพรรคเพื่อไทยนะครับได้ออกมาระบุว่ารัฐบาลควรปรับครม.ให้เสร็จก่อนนะครับเกรงว่ารัฐมนตรีทางด้านเศรษฐกิจนะครับที่คาดว่าจะถูกปรับออกจะไม่มีกระจิตกระใจในการทำงานนั้นนะครับ ผมต้องขอบอกนายจิรายุนะครับว่าท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทุกคนเป็นมืออาชีพนะครับทำงานให้กับประชาชนอย่างเต็มที่โดยที่ไม่สนเรื่องการเมืองนะครับที่สำคัญนะครับทราบว่ายังไม่มีสัญญาณในการปรับครม.ในช่วงนี้นะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นดุลพินิจของท่านนะครับท่านรู้ดีนะครับที่สุดนะครับว่าจะทำอย่างไรในยุค New Normal นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ สูงสุดกับพี่น้องประชาชนนะครับนายจิรายุเอาเวลาไปห่วงปัญหาความขัดแย้ง ของคนในพรรคเพื่อไทยจะดีกว่านะครับส่วนกรณีที่ นออนุดิษฐ์นาครทรรพนะครับเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับเตรียมจัดทัพสสกว่า หกสิบเอ็ด คนนะครับ มาอภิปรายงบประมาณปี หกสี่ นั้นนะครับรัฐบาลก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับเป็นการใช้กลไกของสภานะครับซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ฝ่ายค้านนะครับจะตรวจสอบให้ข้อเสนอแนะนะครับเพราะประชาชนได้ประโยชน์หากการอภิปรายนั้นเน้นเนื้อหาสาระมากกว่าการใช้วาทกรรมโจมตีรัฐบาลนะครับส่วนจะอภิปรายเพื่อให้มีการ จ่ายซ้ำซ้อนและป้องกันการทุจริตนั้นนะครับผมมองว่าต้องขอยืนยันนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จะไม่มีการทุจริตเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดนะครับการทำงานที่ผ่านมาของรัฐบาลทุกอย่างก็โปร่งใสตรวจสอบได้นะครับขอให้ทุกฝ่ายได้เข้าใจนะครับและก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสร้างสรรค์นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนนะครับ